สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและนักศึกษานะคะ ต่อไปก็จะเป็นการบรรยายเนื้อหานะคะในหน่วยที่ 12 นะคะ เคมีอินทรีย์ ซึ่งอยู่ในชุดวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์พื้นฐานเพื่อการเกษตร ก็จะเริ่มจาก การทำความเข้าใจเกี่ยวกับเคมีอินทรีย์นะคะ เคมีอินทรีย์เป็นเคมีที่เกี่ยวข้องกับสารที่เป็นคาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลักนะคะ ซึ่งมักจะเป็นสารที่ได้จากสิ่งมีชีวิตนะคะ แต่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสิ่งมีชีวิตเสมอไป อาจจะมีการสังเคราะห์ขึ้นมา ก็ได้นะคะ ซึ่งอันนี้เราก็แต่ที่สำคัญก็คือจะต้องมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสารประกอบอินทรีย์ที่พบในชีวิตประจำวันนะคะ อันนี้ตัวแรกนี่ก็คือเราอ่านว่าออกเทนนะคะ ออกเทนนี่ก็จะเป็นพวกน้ำมันที่เราใช้ในการเติมรถยนต์ใช่ไหมคะทำให้มีพลังงานขับเคลื่อนได้ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลักอยู่นะคะ ถัดไปก็จะเป็นตัวอย่างที่เป็น เมทานอล เมทานอลนี่คือเป็นแอลกอฮอล์ที่ใช้สำหรับจุดไฟ นะคะตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลัก ตัวต่อไปนะคะ ตัวอย่างถัดไปก็เอทานอล อันนี้ก็เป็นแอลกอฮอล์ที่ดื่มได้นะคะ ที่เรียกว่าสุรานั่นเอง เอทานอลก็จะมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลักเหมือนกัน ถัดไปก็จะเป็นคลอโรฟอร์มนะคะ คลอโรฟอร์มตัวนี้จะเห็นว่าคาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลัก แล้วก็มีไฮโดรเจน แล้วก็มีคลอรีนด้วยนะคะ อันนี้เป็นยาสลบนะคะที่ใช้สำหรับทางการแพทย์นะคะ ถัดไปก็คือกรดน้ำส้ม acetic acid นะคะก็คือน้ำส้มสายชูที่เราใช้รับประทานกับเป็นอาหาร ปรุงรสอาหารนั่นเองนะคะ ถัดไปก็เป็น camphor นะคะซึ่งเป็นตัวยานะตัวอย่างนี้เป็นยา ตัวนี้แอสไพรินนะคะแอสไพรินก็ยานะคะพาราเซตามอล นะคะ แล้วก็ ทามิฟานะคะซึ่งเป็นยาตัวนี้ก็จะเป็นยาทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้สารประกอบอินทรีย์เนี่ยตามที่บอกได้แล้วว่าเป็นมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลัก แต่ก็ยังมีธาตุอื่นเป็นองค์ประกอบด้วยนะก็ได้แก่ไฮโดรเจนนะคะ แล้วก็ธาตุที่อยู่ในหมู่ ฮาโลเจนก็คือกลุ่มที่เป็นหมู่ 7A นะคะก็เป็นพวกฟลูออรีนคลอรีนโบรมีนไอโอดีนนะคะออกซิเจนหรือไนโตรเจนพวกนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของ สารประกอบอินทรีย์ด้วยนะคะ ถัดไปนะคะ เราก็มาดูเรื่อง สูตรโมเลกุลและสูตรโครงสร้างนะคะสูตรโมเลกุลหมายถึงสูตรที่ การแสดงออกถึงจำนวนของธาตุและชนิดของธาตุที่เป็นส่วนประกอบนะคะ เช่น C3H8 นะคะตัวนี้ก็คือโปรเปนนะคะโปรเปนมีคาร์บอน 3 มีไฮโดรเจน 8 อะตอมอย่างนี้เป็นต้นนะคะส่วนอีกชนิดหนึ่งเราเรียกว่าสูตรโครงสร้างสูตรโครงสร้างเนี่ยเป็นการแสดงลักษณะของการจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุต่างๆที่อยู่ในโมเลกุลนะคะโครงสร้างเนี่ยจะ รวมถึงโครงสร้างระดับพื้นฐานของสารประกอบอินทรีย์เป็นโครงสร้างแบบเราจะเขียนโครงสร้างแบบลิวิสหรือเราเรียกว่าโครงสร้างแบบจุดก็ได้ นะคะจุดนี้มันจะแสดงถึงจำนวนอิเล็กตรอนที่อยู่รอบๆอย่างตัวนี้คาร์บอนเนี่ย มันจะมีเลขมันจะมีอิเล็กตรอนที่อยู่รอบๆตัวสุดวงสุดท้ายนี่คือ4อิเล็กตรอน มันจะต้องรวมตัวกับไฮโดรเจน4อะตอมเพื่อให้ตัวมันมีอิเล็กตรอนรวมรอบตัวทั้งหมด8อิเล็กตรอนนะคะตัวนี้ก็เลยกลายเป็นมีเทน จะเห็นได้ว่าไอ้จุดๆตรงนี้ก็แสดงจำนวนของคาร์บอนอะตอมคาร์บอนอิเล็กตรอนกับไฮโดรเจนอิเล็กตรอนนะคะ ตัวที่2ก็คือ อีเทน โทษค่ะอีทีนอันนี้เป็น สารประกอบที่เป็น มีพันธะคู่นะคะจะเห็นได้ว่าไอ้ตรงจุดๆเนี่ยก็คืออิเล็กตรอนของคาร์บอนกับอิเล็กตรอนของไฮโดรเจนที่มาใช้ร่วมกัน นะคะ ถัดไปก็จะเป็นอีไทน์ก็เป็นสารประกอบพวกแอลไคน์พวกนี้จะมีพันธะ3คือจะมีคาร์บอนกับคาร์บอนเนี่ยที่ใช้อิเล็กตรอนร่วมกันถึง3คู่ นะคะจุดๆพวกนี้ก็จะแสดงให้เห็นเป็นอิเล็กตรอนของคาร์บอนกับไฮโดรเจนที่ใช้อยู่นั่นเอง นะคะถัดไปจะเป็นสูตรโครงสร้าง สูตรโครงสร้างเนี่ยเราจะเขียนแบบ2แบบนะคะเขียนแบบสูตรเส้นสูตรเส้นเนี่ยจะแสดงให้เห็นจำนวน ตัวพันธะโควาเลนต์ที่ใช้สำหรับเชื่อมโยงระหว่างคาร์บอนกับไฮโดรเจนอย่างในกรณีของมีเทนเนี่ยมีการใช้คาร์บอนกับไฮโดรเจนมีใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน4คู่นะคะมันก็จะมีขีดขีดเนี่ยทั้งหมด4ขีดนะคะก็จะเป็นตัวเส้นที่แสดงพันธะนั่นเองส่วนตัวที่2อีทีน นะคะจะเห็นได้ว่ามีพันธะคู่ระหว่างคาร์บอน2ตัวนี่นะคะจะมีพันธะคู่1พันธะก็มี2ขีด แล้วก็พันธะเดี่ยวก็จะเป็นขีดเดียว ส่วนตัวที่3ในอีไทน์จะเห็นได้ว่ามีพันธะ3เกิดขึ้นเราจะเห็นว่าคาร์บอน2ตัวเนี่ยใช้พันธะร่วมกันเนี่ย3ขีดก็แปลว่ามันมีพันธะ3นะคะอันนี้ถ้าเขียนเป็นแบบย่อนะคะเราไม่เอาขีดขีดเราเขียนแบบโยงไปแบบนี้นะคะก็จะเขียนได้ว่าคาร์บอนอันแรกนี่ ตัวนี้มีชื่อว่าเฮกเซน เฮกซะนะคะเฮกซะเฮกเซนแปลว่า6 6นี่ก็แปลว่ามีคาร์บอน6ตัว คาร์บอน6ตัวนี้จะต่อเรียงกันยาวเลยนะคะซึ่งตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะมีไฮโดรเจน3ตัว3อะตอม ตัวสุดท้ายไฮโดรเจน3อะตอมแต่ตรงกลางนี่จะมีไฮโดรเจน2 2 2เพราะว่าคาร์บอนมี4แขนมันต้องเกาะกันเองด้วยนะคะ2แขน2แขนไปก็จะมีตามนี้นะคะถ้าเขียนให้ย่อลงไปอีกก็จะเป็นเอาตรง CS2 เนี่ยเอามารวบแล้วก็วงเล็บแล้วก็ใส่เป็น4นะคะก็จะแสดงให้เห็นว่าไอ้ตรงกลางเนี่ยเราเขียนย่อมาเป็นตัวที่ใส่วงเล็บนี้นะคะเช่นเดียวกับอีทีนแล้วก็อีไทน์นะคะ ทีนี้ถัดไปจะมีอีกอันเราเรียกว่าเป็นสูตรโครงสร้างสูตรโครงสร้างเนี่ยจะเป็นสูตรเส้นนะเขียนได้เป็นแบบสูตรเส้นที่ไม่แสดงสัญลักษณ์ก็ได้เช่นเป็นเส้นๆอย่างนี้ไม่มีคาร์บอนไม่มีไฮโดรเจนให้เห็นนะคะตัวนี้มีชื่อว่าโปรเปน โปรเปนเนี่ยถึงจะไม่มีตัวคาร์บอนให้เห็นแต่เราต้องรู้ว่าตรงมุมเนี่ยค่ะหรือตรงปลายเนี่ยก็คือที่อยู่ของคาร์บอนตัวนี้ก็จะมีคาร์บอนตัวที่1ตัวที่2และตัวที่3นะคะ ซึ่งถ้าเราจะเขียนยาวๆเนี่ยเขียนได้เป็นแบบนี้เพราะมันมีคาร์บอน3ตัวเห็นไหมคะ แล้วที่เหลือก็จะเป็นไฮโดรเจนแต่เราเขียนแบบสั้นๆก็คือจะได้เป็นรูปเส้นแบบนี้นะคะ ถัดไปตัวอย่างที่เป็นอันนี้คือไซโคโปรเปนนะคะไซโคโปรเปนก็คือ แอลเคนที่มีไฮโดรเจนหายเป็นตัวหนึ่งมันจะมีการมาจับเป็นวงในที่นี้ก็เป็นรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมเนี่ยถึงแม้เราไม่รู้เราไม่ได้เขียนตัวคาร์บอนอยู่แต่เราก็ต้องรู้ว่าตรงมุมของสามเหลี่ยมเนี่ยก็คือคาร์บอนอยู่นั่นเองนะคะคือถ้าเขียนแบบนี้มันจะยาวมากแต่เราเขียนสรุปเป็นสั้นๆแบบนี้ก็จะเข้าใจกันนะคะ หรือเป็นแบบผสมก็ได้คือเขียนผสมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เฮกเซนนะคะอันนี้ก็จะเป็น โพรพานอลนะคะโพรพานอลตัวนี้เริ่มมี OH เข้ามาเกาะนี่เป็น หมู่ที่เป็นแอลกอฮอล์นะคะ ถัดไป การเรียกชื่อสารประกอบนะคะการเรียกชื่อสารประกอบอินทรีย์นะคะ ก็จะมีเป็นหลักการของมันนะคะก็คือจะมีการเลือกโซ่หลักที่มีจำนวนคาร์บอนและ คาร์บอนอะตอมเนี่ยต่อเนื่องกันให้ยาวที่สุดและจะต้องมีหมู่ฟังก์ชันนะคะเรียกชื่อตามจำนวนคาร์บอน ในสายโซ่หลักนั้นแล้วก็มีการกำหนดตัวเลขให้ตำแหน่งคาร์บอนที่เป็นโซ่หลักให้คาร์บอนที่มีหมู่ สาขาที่เกาะอยู่นะเป็นจำนวนตัวเลขที่น้อยที่สุด แล้วก็คำหลักคือจะบอกจำนวนคาร์บอนในโซ่หลักว่ามันคือมีกี่คาร์บอน แล้วก็จะลงท้ายการลงท้ายจะบอกชนิดของฟังก์ชัน ที่จะบอกว่าตกลงมันเป็นสารประกอบอินทรีย์ประเภทใดนะเป็นแอลกอฮอล์หรือเป็นแอลเคนหรือเป็นแอลคีน ก็แล้วแต่นะคะ จะมีการนำ คำนำหน้าชื่อบอกตำแหน่งหรือบอกหมู่นะคะที่แทนที่ว่าเป็นหมู่ที่อยู่ที่คาร์บอนตัวที่เท่าไหร่นะแสดงลักษณะความเป็นวงเช่นไซโคเป็นต้น ถ้าจำนวนที่มีตัวเลขซ้ำๆกันก็จะเป็นถ้า 2 ก็จะเป็นได ถ้า 3 ก็จะเป็นไตรนะคะ ถ้า 4 ก็จะเป็นเตตะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ในหน้าถัดไปนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าในหน้าถัดไปนี้ อยากจะให้นักศึกษาสังเกต คำพวกนี้นะคะ ตัวแรกก็คือการบอกจำนวนของคาร์บอนอะตอม ตัวเลขพวกนี้ให้นักศึกษาจำว่ามันชื่อมันอ่านว่าอะไร อย่างเลขหนึ่งเนี่ยภาษาไทยเราเรียกหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นภาษา ทางเคมีตัวนี้เราจะเรียกหนึ่งว่าเมต เมตตะนะคะ ถ้าเป็น2เราจะเรียกว่าเอท ถ้าเป็น3เราจะเรียกว่าโปรปะ ถ้า4เราจะเรียกว่าบิวตะ 5เราจะเรียกว่าเพนตะ 6เราจะเรียกว่าเฮกซะ 7เราจะเรียกว่าเฮปตะ นะ8เราจะเรียกว่าออกตะ9เราจะเรียกว่าโนนะ10เราจะเรียกว่าเดคคะ นะคะ11เราจะเรียกว่าอันเด็กซ์นะคะ แล้วก็12เราจะเรียกว่าโดเดสนะคะ ซึ่งอันนี้ โดเซตนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นการบอกว่าตัวเลขมันคือเท่าไหร่นะคะ นักศึกษาก็มาดูตรงนี้ ถ้าชื่อของสารอินทรีย์ตัวแรกนี้นะคะ คือมีเทน มีเทนเนี่ยเป็นสารอินทรีย์ตัวที่ง่ายที่สุดละ เป็นพวกแอลเคนนะคะ มันก็จะมีสูตรทั่วไปเป็น CN S2N บวก2เพราะฉะนั้นถ้าคาร์บอน1ตัว มันก็จะเป็น CH4 ใช่ไหมคะ เมื่อเป็น CH4 มันก็จะอ่านชื่อว่ามีเทน มีก็คือ 1 ถูกไหมคะ ก็เป็นมีเทน ถ้าเป็น 2 เห็นไหมคะ ก็จะเป็นอีเทน ถ้าเป็น 3 ก็จะเป็นโปรเปน ถ้าเป็น 4 มันก็จะเป็นบิวเทน จะเห็นได้ว่าเราจะเอาจำนวนที่บอกว่าเลข 1 2 3 4เนี่ยไว้ข้างหน้า ส่วนข้างหลังจะเป็นการบอกตระกูลของมัน พวกนี้จะเป็นพวกแอลเคน มันก็จะลงท้ายด้วยเอนนะคะ เช่นมีเทน อีเทน โปรเปน อะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้มันมีอันหนึ่งที่อยากจะให้สังเกต มันจะมีหมู่ที่ชื่อว่า แอลคิล หมู่ แอลคิล หรือบางทีเราแทนด้วยตัว R ใหญ่ นี้นะคะ พวก แอลคิล เนี่ยมันก็คือเป็นพวกแอลเคนที่มีไฮโดรเจนหายไปหนึ่งอะตอม มีผลคือทำให้คาร์บอนมีแขนว่างหนึ่งแขน ซึ่งมันจะสามารถไปรวมกับใครก็ได้ที่มีที่ว่างมันก็เข้าไปเกาะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคาร์บอน1ตัวที่เป็นหมู่ แอลคิล เราจะเรียกว่าเมทิลนะคะ ถ้าเป็น คาร์บอน2ตัวเราจะเรียกว่าเอทิล3ตัวเราจะเรียกว่าโปรปิล4ตัวเราจะเรียกว่าบิวทิลอันนี้เป็นไปตามชื่อที่เขียนไว้ตั้งแต่ข้างหน้านี้นะคะให้นักศึกษาสังเกตไว้ ถัดไปนะคะอันนี้จะเป็นการบอก ให้เห็นว่าตัวอย่างการอ่านชื่อสารประกอบเนี่ยนะคะอย่างอันนี้ เราจะเห็นได้ว่าสารตัวนี้เนี่ยมี คาร์บอนที่เป็นสายโซ่ที่ ต่อเนื่องกันเนี่ยยาวที่สุดได้ถึงมากที่สุดคือ8ตัว นะคะเพราะฉะนั้น ก็จะเห็นว่าฝั่งนี้เราจะนับดูนะคะตัวที่1ตัวที่2 3 4 5 6 7 8ตัวนะคะแล้วเราก็จะกำหนดเลข1นะคะเลข1จะอยู่ตรงไหนจะอยู่ทางด้านบนหรือด้านล่างนี้เราก็จะดูว่าถ้าเรากำหนดเลข1ไปแล้วเนี่ย คาร์บอนตัวที่มันมีสาขามาเกาะเนี่ยจะต้องเป็นเลขที่น้อยที่สุด เพราะฉะนั้นเราจึงกำหนดเอาตัวล่างเนี่ย ตัว C ตัวนี้เป็นตัวที่1แล้วตัวที่2ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีเลขมาเกาะ มีสาขามาเกาะตัวนี้ ซึ่งเป็นเลขที่น้อยแต่ถ้าเราเอาตัวบนนี้นะคะจะเห็นได้ว่าถ้าให้ตัวนี้เป็นเลข1ถ้า8เนี่ยเป็น1แล้ว7เนี่ยเป็น2จะเห็นได้ว่ามันมีสาขามาก็คือตัวที่3เลข3เนี่ยมันมากกว่าเลข2เราก็เลยต้องเอามานับ1อยู่ทางข้างล่างนี้นะคะพอนับแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าคาร์บอนเนี่ยตัวที่2เนี่ยมีสาขามาเกาะก็คือเมทิลนี่คือเมทิลใช่ไหมคะก็เป็นมีเมทิลมาเกาะอยู่ตรงนี้นะคะตัวที่2แล้วก็มาเกาะอยู่ที่ตัวที่6นะคะ เราก็จะเรียกว่ามันมีซ้ำใช่ไหมคะก็เป็นไดเมทิลนะคะส่วนจะเห็นว่าตัวตำแหน่งคาร์บอนตัวที่ตัวเท่าไหร่คะ1 2 3ตัวที่4เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าไอโซโพรพิลมาเกาะ ที่วงสีแดงเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ชื่อมันลงไปใน อ่านว่า3คลอโรมีคลอโรด้วยจะเห็นได้ว่ามีคลอรีนที่เป็นสาขามาเกาะอยู่ที่ตัวที่3ด้วยใช่ไหมคะเราก็จะอ่านชื่อมันว่า3คลอโร4 1เมทิลเอทิลนะคะแล้วก็2 4 6นะคะ ไตรเมทิลเมื่อมันมีตัว CH3 เนี่ยอยู่ที่3ที่ด้วยกันมาเกาะนะคะเราก็เลยเรียกชื่อมันว่าแบบนี้นะคะส่วนตัวถัดไปก็เหมือนกันนะคะ ตัวอย่างถัดไปก็เหมือนกันเราก็จะนับสายโซ่ที่มีคาร์บอนยาวที่สุดนะคะก็จะได้เท่ากันเลยคือ8เหมือนกันแต่เนื่องจากว่าถ้าเราให้ตัวเลข1อยู่บนฝั่งข้างบนนี้เราจะทำให้สาขาที่มาเกาะตัวแรกเนี่ยมีคาร์บอนมาเกาะตัวแรกเนี่ยมีเลขที่น้อยที่สุดใช่ไหมคะเราก็เลยเอาตัวเลขนี้มาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าที่ตำแหน่งที่5เนี่ยนะคะมันก็จะมีตรงนี้กลุ่มทั้งกลุ่มนี้เราเรียกว่าไอโซโปรพิล มาเกาะนะคะ ไอโซโพรพิลกรุ๊ปมาเกาะเราก็จะอ่านชื่อมันตามที่เลขที่มันมาเกาะแล้วก็ลงท้ายด้วยลงท้ายเนื่องจากว่ามันเป็น8มันก็ต้องเป็นออกเทนใช่ไหมคะออกแปลว่า8ออกเทนเพราะว่ามันมีคาร์บอนได้ยาวที่สุดคือ8ตัวนะคะ ถัดไปก็มาดูการจำแนกประเภทของสารประกอบอินทรีย์นะคะอาศัยปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะคะกับสารที่เป็นหลักโดยจัดสารประกอบอินทรีย์ก็จะทำให้มีปฏิกิริยาเหมือนกันผู้ที่ทำปฏิกิริยาเหมือนกันเราก็จะจัดอยู่ในประเภทเดียวกันสารที่มีปฏิกิริยาเหมือนกันส่วนใหญ่ก็มัก จะมีหมู่บางหมู่หรืออะตอมภายในของโมเลกุลนี้เหมือนกัน หมู่ของอะตอมที่เหมือนกันเราจะเรียกว่าหมู่ฟังก์ชันซึ่งเป็นหมู่ของอะตอมที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาได้นะคะ การจำแนกประเภทของสารอินทรีย์นั้นในสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนั้นเราก็จะมี ไฮโดรเจนกับคาร์บอนเท่านั้น นะคะแต่อีกประเภทหนึ่งก็คือจะเป็นสารประกอบคาร์บอนที่มีเฮเทโรอะตอมนะคะเฮเทโรแปลว่าเป็น ธาตุอื่นที่ไม่ใช่ที่นอกเหนือจากคาร์บอนกับไฮโดรเจนมาเป็นส่วนประกอบด้วย นะคะ ในการจัดประเภทเราก็จะเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่เป็นอะลิมฟาติกอะลิมฟาติกหมายถึงว่ามันเป็นโซ่ตรงนะคะซึ่งอะลิมฟาติกเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มด้วยกันคืออิ่มตัวกับไม่อิ่มตัวนะคะอิ่มตัวคือพวกแอลเคนจะเห็นสังเกตเห็นว่าพวก ไฮโดรคาร์บอนที่อิ่มตัวเนี่ยมันจะมีพันธะเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดเลยนะคะแต่ถ้าเป็นไฮโดรคาร์บอนที่ไม่อิ่มตัวก็จะเป็นพันธะคู่หรือพันธะ3ในที่นี้ก็เป็นแอลคีนแล้วก็แอลไคน์นะคะอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มใหญ่เลยเราเรียกว่าอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนพวกนี้จะมีลักษณะอยู่กันเป็นวงนะคะเกาะโครงสร้างจะเป็นวงหกเหลี่ยมแล้วก็จะมีพันธะคู่เนี่ยสลับกัน ตัวเว้นตัวพันธะเว้นพันธะนะคะเราเรียกว่าเป็นคอนจูเกต อย่างนี้เราก็เรียกว่าเป็นอะโรมาติกนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มจากรายละเอียดจากแอลเคนนะคะแอลเคนเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่อิ่มตัวที่พูดให้ฟังตะกี้ว่ามันมีพันธะเดี่ยวถูกไหมคะ แล้วโครงสร้างของมันอาจจะเป็นแบบโซ่เปิดหรือจะเป็นโซ่ปิดที่เป็นวงถ้าเป็นโซ่ปิดเราจะเรียกว่าไซโคเราจะเติมคำว่าไซโคลงไปข้างหน้าของชื่อนะคะ ตัวอย่าง อย่างเช่นอันนี้ก็คือมีเทนคาร์บอนมันหนึ่งตัวก็เป็นเมทิลใช่ไหมก็เป็นมีเทนอีเทนโปรเปนบิวเทน เพนเทนอย่างนี้เป็นต้นก็จะเขียนตามสูตรนี้เลยนะคะ คาร์บอน ก็จะเรียงกันไปนะคะตามจำนวนของ คาร์บอนที่บอกไว้ตั้งแต่ตะกี้นี้นะคะ ทีนี้มาดูถ้าเกิดว่าแอลเคนเป็นสาขาบ้างมีกิ่งก็คือหมายความว่ามีตัวมาเกาะเพิ่มนะคะอย่างในที่นี้ เราจะเรียกว่าไอโซบิวเทนเนื่องจากว่า บิวเทนมันมี4ใช่ไหมคะมี4ตัวก็กลายแทนที่มันจะเป็นโซ่ยาวๆแต่ก็ทีนี้มันก็มีกิ่งขึ้นมา ส่วนอันนี้ก็คือไอโซเพนเทนใช่ไหมคะเพราะว่ามันมี5ตัวคาร์บอน5อะตอม แต่มันไม่ได้อยู่เป็นยาวๆมันมีสาขาเราก็เลยเรียกอย่างนี้นะคะหรือ ตัวนี้นีโอเพนเทนนะคะก็จะเห็นว่ามันเป็นสาขาที่เกาะคนละแบบกันมันจัดเรียงตัวกันคนละแบบแต่จะเห็นได้ว่า จำนวนคาร์บอนกับไฮโดรเจนเนี่ยเท่าเดิมนะคะ อยากให้นักศึกษาสังเกตตัว R ตัวนี้ R นี่คือเป็น alkyl group ที่จะแทนด้วยไฮโดรคาร์บอนที่เป็นแอลเคนที่มีไฮโดรเจนหายไป1ตัวนั่นเองมันจะมาเกาะถ้าเมื่อคาร์บอนไหนมีแขนว่างมันจะเข้ามาเกาะได้ด้วยก็จะเกิดสารใหม่ประเภทหนึ่งได้ นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของแอลเคนที่เป็นพวกเป็นวงนะคะเราก็จะเติมคำว่า ไซโคเข้าไปนำหน้าไซโคโปรเปนไซโคบิวเทนไซโคเพนเทนไซโคเฮกเซนอะไรก็ว่าไปนะคะ ถัดไปจะเป็นพวกแอลคีนแอลคีนนี่ก็จะมีพันธะคู่นั่นเองนะคะจำนวนไฮโดรเจนก็จะลดลงเห็นไหมคะจะมีพันธะคู่พอไฮโดรเจนหายไปคาร์บอนก็ไม่รู้จะเกาะกับใครก็มาเกาะกันเองก็เลยทำให้เกิดพันธะคู่เกิดขึ้นนะคะ ตัวอย่างก็จะเป็นนี่นะคะอีทีน E ก็แปลว่า2ใช่ไหมคะอีทีนโปรปีน1บิวทีนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถัดไปก็จะเป็นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างต่อนะคะว่าเป็นไซโค ต่อไปจะเป็น แอลคีนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างแอลไคน์นะคะแอลไคน์ก็เป็นพันธะ3นะคะก็คล้ายๆกับแอลคีนตะกี้นี่เป็นพันธะ3นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแอลไคน์ที่เป็นโครงสร้างที่เป็นวงเราเรียกว่าไซโคได้ นะคะ ต่อไปก็จะเป็นพวกอะโรมาติกนะคะอะโรมาติกเป็นวงแบบนี้นะคะเราเรียกว่าเป็นพวกเบนซีน มันจะมีวงเดียวก็ได้มีหลายวงก็ได้นะคะถ้าหลายวงอย่างตัวนี้คือนัฟทาลีนก็คือลูกเหม็นนะคะแอนทราซีนนะคะฟีแนนทีนอย่างนี้ก็จะเป็นการเอาวงมาต่อกันหลายๆวงของ เบนซีนนั่นเองนะคะปฏิกิริยาของ เคมีของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนเนี่ยก็จะเป็น แอลเคนและไซโคลแอลเคนก็จะไม่ว่องไว มันมีความว่องไวแตกต่างกันนะคะถ้าเป็นแอลคีนกับแอลไคน์จะว่องไวมากกว่าเพราะว่ามันมีพันธะเดียวมันมีพันธะคู่กับพันธะ3ที่พร้อมที่จะแตกตัวออกมานะคะ จะมีสารประกอบที่เป็น อินทรีย์ที่เป็น hetero ใช่ไหมคะ hetero atom ก็จะมีพวกฟลูออรีนโบรมีนคลอรีนไอโอดีนนะคะตัวอย่างเช่น เฮไลด์นะคะแล้วก็จะมีพวกแอลกอฮอล์นี่ก็ตัวหนึ่งนะคะฟีนอลอีเทอร์พวกนี้จะมีออกซิเจนเข้ามาเกาะเกี่ยวด้วยนะคะแล้วก็จะมีแอลดีไฮด์ซึ่งจะมี คาร์บอน double bond O เขาเรียกว่าพันธะคู่เข้ามาเกาะเกี่ยวด้วยแล้วก็อะมีนก็จะเกี่ยวข้องกับพวกไนโตรเจนพวกแอมโมเนียนะคะ อย่างนี้คือเฮไลด์คือพวกที่มี เฮไลด์นะคะคือพวกที่มีพวกคลอรีนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเราจะเรียกว่ากลุ่มเฮไลด์ นะคะอันนี้เป็นแอลกอฮอล์จะเห็นว่าแอลกอฮอล์เนี่ยจะมีสูตรที่จะเห็นว่ามี OH เข้ามาเกาะ OH เข้ามาเกาะด้วยก็จะมีแอลกอฮอล์หลายประเภทนะคะ ฟีนอลก็เป็นแอลกอฮอล์ประเภทหนึ่งแต่มันเป็นพันธะแต่มันเป็น ring เป็น benzene ring นะคะไม่ใช่ alkyl group ส่วนต่อไปก็จะเป็นอีเทอร์ อีเทอร์ก็จะเป็น สูตรของมันก็จะมี alkyl group หรือ aryl group ต่อกับออกซิเจนนะคะ ลักษณะนี้ก็จะเป็นอีเทอร์นะ แล้วก็แอลดีไฮด์และคีโตนให้ดูสูตรทั่วไปนะคะถ้าเป็นแอลดีไฮด์จะเป็น C double bond O แล้วก็ H แต่ถ้าเป็นคีโตนจะเป็น C double bond O แล้วก็เอาหมู่ alkyl group เนี่ยเข้ามาเกาะ นะคะ ต่อไปก็เป็นคาร์บอกซิลิกคาร์บอกซิลิกนี่ก็จะเป็นสูตรทั่วไปจะเป็นแบบนี้จะเห็นได้ว่า C double bond O นะคะแล้วก็มี OH คล้ายๆแอลกอฮอล์แต่มันมีคาร์บอนที่มีพันธะคู่กับออกซิเจนมาอยู่ก็เลยกลายเป็นกรดคาร์บอกซิลิกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอนุพันธ์ของคาร์บอกซิลิก ก็จะมีหลายตัวด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นแอซิดคลอไรด์แอซิดแอนไฮไดรด์เอสเทอร์เอไมด์ นะ นี่ก็หน้าตาของมันนะคะจะเห็นว่ามันมีการเอาไฮโดรเจนออกไปแล้วก็ไอ้ตัวกลุ่มพวกนี้ก็จะเข้ามาแทนที่นะคะก็จะเป็นพวกไหนอะแอซิดเฮไลด์แอซิดแอนไฮไดรด์เอสเทอร์นะคะตัวนี้แล้วก็เอไมด์ซึ่งเอไมด์นี่ก็จะเป็นพวกกลุ่มแอมโมเนียนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง นะคะของสารพวก อันนี้นะคะ ซึ่งนักศึกษาจะสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะคะ จากในหนังสือนะคะ อันนี้อาจจะย้อนขึ้นมาดูอีกนิดนึงนะคะจะเห็นได้ว่า ตัวนี้นะคะเพราะพอมีตัวคาร์บอนซึ่งมี double bond O เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะคะเราจะเรียกว่าหมู่ carbonyl group ใช่ไหมคะ carbonyl group เนี่ยพอเข้ามาแทรกปั๊บ ตรงที่เคยเป็นแอลกอฮอล์ถ้าตรงนี้ไม่มี carbonyl group มันจะเป็น OH ตัวนี้มันจะเป็นแอลกอฮอล์มันจะเปลี่ยนเป็นกรดนะคะ เป็นอันนี้คืออะซิติก ให้นักศึกษาสังเกต ถัดไปนะคะ อันนี้ทบทวนให้ดู นะคะแล้วก็ถ้าเป็น มี alkyl group ตัวอื่นเข้ามาเกาะด้วยก็จะเป็น อีเทอร์เอสเทอร์นะคะนะให้นักศึกษาดูตัวอย่างตรงนี้เห็นไหมคะตัวนี้จะเห็นได้ว่าตัวที่มันเหมือนกันทุกตัวอย่างเลยในนี้คือ C double bond O แล้วก็ S ถูกไหมคะดูข้างหน้านี้เห็นไหม C double bond O แล้วก็ S นะคะ ไม่ใช่ S ตัว R R นี่คือ alkyl group นะคะ alkyl group alkyl group หมดเลยจะเห็นได้ว่าตัวที่แตกต่างเนี่ยก็คือเนี่ย ถ้าเป็นคอแอซิด คลอไรด์ตัวนี้ก็คือกลุ่มตัวนี้ก็จะกลายเป็นคลอรีนนะคะมีตัวคลอรีนเนี่ยเข้ามาเกาะ แต่ถ้าเป็นแอนไฮไดรด์ก็จะเป็นตัว C double bond O alkyl เหมือนเดิมเนี่ยเข้ามาเกาะตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็น อันนี้ก็จะเป็นเอสเทอร์เอสเทอร์ก็คือมี alkyl group มาเกาะแทนตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะคะเข้าไปแต่ถ้าเป็น เอไมด์ก็จะมี เอาไนโตรแอมโมเนียซึ่งแอมโมเนียเนี่ยเห็นว่าไฮโดรเจนมันจะหายไปตัวหนึ่งมันจะเป็น NH2 นะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้นักศึกษาไปอ่านรายละเอียดในหนังสืออีกทีหนึ่งนะคะเนื่องจากว่ามันมีสารประกอบจำนวนมากแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ อินทรีย์เคมีเนี่ยมันมีลักษณะเป็น pattern อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นการอ่านชื่อหรือมันจะเป็นการอ่านฟังก์ชันก็ตามนะคะก็ขอให้นักศึกษาไปสังเกต ทบทวนในบทเรียนในหนังสืออีกทีหนึ่งนะคะขอให้นักศึกษาโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ